สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูบรรยากาศก่อนงานคืนสู่เหย้าร้อยปีกัลยาณวัฒน์นะครับ นี่คือ บริเวณหน้าห้องโถงที่เราจะเข้าสู่ห้องโถงนะในส่วนบริเวณงานนะครับ เราจะเห็นว่าเราจะมีการคัดกรองเรื่องของโรคระบาดโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมี นักเรียนนะครับ ท่านอาจารย์ที่จะคอยวัดอุณหภูมินะครับ ก็ตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ บางท่านเมื่อวัดอุณหภูมิผ่านแล้วขอความกรุณานะครับ ให้ทำการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อเช็คอินเข้าหอประชุมนะครับ เผื่อมีอะไรก็จะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะครับ ส่วนในบรรยากาศในห้องโถงนี้ก็จะมี ซุ้มนะครับ ซุ้มทางการถ่ายรูปอยู่ ซุ้มแรกคือซุ้มกลางเลยนะครับ ก็จะจัดบรรยากาศนะ ก็คือให้ท่านได้ถ่ายรูปเต็มอิ่มนะครับ แล้วก็จะมีซุ้มที่สองเป็นบรรยากาศเก่าๆของโรงเรียนนะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มก่อตั้งจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ซุ้มที่สามนะครับ นี่คือมุมขวาคือซุ้มที่สาม ตรงกลางก็จะเป็นช่องทางเดินเข้าสู่หอประชุมนะครับ ก็จะมีปฏิคมคอยที่จะรับท่านสุไปนั่งโต๊ะที่ท่านจองไว้นะครับ แต่ก่อนที่ท่านจะได้เข้าไปในหอประชุมนั้นขอความกรุณาให้ท่านมาลงทะเบียนนะครับ ที่บริเวณด้านขวานะของห้องโถงนะครับ จะมีโต๊ะในการรับลงทะเบียน โต๊ะในการจัดซื้อของที่ระลึกนะครับ ท่านลงทะเบียนนั้นท่านจะได้รับวัตถุมงคลนะครับ ทุกคนนะที่มางานนี้จะได้รับวัตถุมงคลนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ของลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับ ก็นี่คือ ภาพบรรยากาศทั่วไปบริเวณห้องโถงนะครับ ถ้าเราเดินตรงเข้าไปในซุ้มตรงกลางของซุ้มนะครับ เราจะเห็นได้เป็นทางเข้าเข้าไปตรงกลาง แล้วก็จะมีประตูเข้านะครับ ทางซ้ายและขวานะครับ ภายในก็จะมีหอประชุม มีโต๊ะต่างๆที่ตั้งนะครับ ให้ท่านนั้นไปนั่งประจำโต๊ะที่ท่านได้จองไว้นะครับ ทางคณะผู้จัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจาก จำนวน ความต้องการของศิษย์เก่าเรามากนะครับ แต่เราก็จัดได้เพียงแค่ สองร้อยสี่สิบ โต๊ะ และค่อนข้างจะ แน่นหนานะครับ ยังไงก็ ต้องขออภัยด้วย แต่ยังไงก็คือเพื่อความรักความสามัคคีกันนะครับ สิบ ปีแล้วที่เราไม่ได้จัดงานแบบนี้ก็อย่าได้ว่ากันเลยนะครับ ก็ขอให้ท่าน สนุกสนานกับ บรรยากาศเก่าๆกับเพื่อนฝูงที่เคย เรียนมาในสมัย ที่อยู่กัลยาณวัฒน์นะครับ ก็ขอรายงานเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ จากครูชัดครับ สวัสดีครับ